สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาเที่ยวสวนพิจิตรนะคะ โอ้สวนพิจิตรก็มีละไม้หลาย นี่ เอฟ ซี ดูในตู้ นี่นะคะพิจิตรเปิดตู้ให้ดูนะคะเอฟ
อันอันอันนี้ราหูอมจันทร์
ซี อันนี้เป็นราหูอมจันทร์นะคะนี่นะต้นใจต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะพิจิตรมีต้นเล็กแบ่งปันนะคะนี่นะคะราหูอมจันทร์นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ลายเม็ดกระดูกเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ พิจิตรมีไม้หลายสายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะ ให้พิจิตรพาบอกไปทีละชื่อนะคะ ทีละต้นเนาะ ดารานพรัตน์ก็มีแบ่งปันให้นะคะ วันนี้นะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวบอกเบอร์พิจิตรก่อนนะคะ นี่เบอร์พิจิตรนะคะ add ไลน์ได้เบอร์นี้เลย ใช่ไหม
น่าจะได้ หนูไม่มั่นใจอ่ะ
อ้าวต้องมั่นใจสิคะ พี่นิด add ไลน์ได้เบอร์นี้ไหมของพิจิตรอ่ะ อ้าวเอาเบอร์นี้แหละค่ะ ถ้ายังไงก็โทรหาป้าแมวนะ เดี๋ยวป้าแมวก็เป็นผู้ช่วยพิจิตรอีกทีหนึ่งเนาะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวป้าแมวติด จดเบอร์จดเบอร์ ผู้ช่วยผู้ช่วย
เพราะว่ามันไม่นี่มันเป็นเบอร์ใหม่อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะบอกเบอร์ทางท้ายนี่ก่อน ค่ะไลน์เบอร์ป้าแมวนะคะศูนย์เก้าสามสองหก ศูนย์เก้าสามสองแปดหกหนึ่งหนึ่งแปดเก้าเบอร์ตัวเองยังจำไม่ได้เลยพี่จิตรนี่นะคะ วันนี้พี่นิดก็มาเที่ยวชมสวนพี่จิตรด้วยกันนะคะ นี่นะ ก็ลอง add ได้และไอ้นั่นน่ะช่องช่อง
สมจิตบอลสี่จ้ะ
สมจิตบอนสีนะคะ เอฟ ซี
จ้ะ
พี่จิตรก็มีช่อง YouTube นะคะ ชื่อสมจิตบอนสีนะคะ เอฟ ซี ลองเข้าไปดูนะพี่จิตรเขาก็ไลฟ์ขายเหมือนกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวมา
มัน
เริ่มที่บอนสีสวยๆก่อนนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าฝนบ้านป้าแมวจะมาแล้วนะ เดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่ไม้ด่างก่อนนะคะ เอฟ ซี เริ่มไม้ด่างก่อนเนาะ จะไล่ไปเรื่อยๆเลยเนี่ยพี่จิตรก็เอาออกมาหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ดารานพรัตน์ก่อนนะคะ นี่เอาดารานพรัตน์ต้นนี้เลย นี่นะคะ ต้นโตใหญ่แข็งแรงป้ายสวยแบบนี้นะคะ หลอดใหม่ก็มาแล้วนะ กระถางเท่าไหร่เอ่ย พี่จิตร เท่าไหร่จ๊ะ ห้าร้อยได้แล้วแต่พี่จิตรสิ <laughs> อ่าห้าร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ห้าร้อยบาทนะค่ะ อ่ะต่อมาด้านนี้เป็นนางรากสดป้ายสวยๆเลยนะคะ นางรากสดเทวีนะคะ เป็นตับสงกรานต์นะคะ เท่าไหร่เอ่ย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทเนาะ สวยนะคะ เอฟ ซี สวยนะคะ ป้ายทุกใบนะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ อ่า เอาต้นนี้ก่อนค่ะ เรนูนครนะกระถางเนี่ยมีสองต้นนะคะ เอฟ ซี ด่างแบบนี้เลยนะคะ เรนูนคร เท่าไหร่จ๊ะพี่จิตร
สองร้อยห้าสิบจ้ะ
สอง สองร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบนะคะพี่จิตรพูดไปเลยจ้าไม่เป็นไร ถ้ายังไง เอฟ ซี โทรหาพี่จิตรนะคะ โทรหาพี่จิตรเนาะ ค่ะ ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย
กระบี่นายร้อยจ้ะ
กระบี่ในร้อยเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยแปดสิบจ้ะ
ร้อยแปดสิบบาท เอ้า เดี๋ยวก่อนนะคะ เอฟ ซี ลืมถามค่าส่งไปเท่าไหร่เอ่ยค่าส่ง
ห้าสิบเหมาจ้า
ห้าสิบบาทเหมาเหมานะคะ เอฟ ซี กี่กระถางก็ได้นะคะห้าสิบบาทเหมาเหมานะคะพิจิตรไม่มีปลายทางนะคะ เอฟ ซี ขอพร้อมโอนนะคะพิจิตรไม่มีปลายทางเนาะอันนี้สีปาดเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยหนึ่งจ้า
หนึ่งร้อยบาทนะคะสีปาดทิพวารีแล้วจ๊ะ
ร้อยเหมือนกันค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะนี่อะไรจ๊ะเนี่ย
อันนั้นนางกิรินี
นางกิรินีเทวีเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยหนึ่งจ้า
ร้อยหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ร้อยหนึ่งนะ ต้นนี้ชื่ออะไร
สีมหาโพธิ์หรือไงเดี๋ยว
ไม่ใช่
สีเบญจรงค์
ฮะ
สีเบญจรงค์
สีเบญจรงค์เท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยหนึ่งจ้ะ
ร้อยหนึ่งนะคะนี่เขาเลี้ยงนอกตู้นะคะ เอฟ ซี ถ้าเลี้ยงในตู้จะสวยนะคะ
นิมนต์สว่าง
อ่ามนต์สวรรค์เท่าไหร่เอ่ย
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาทเนาะค่ะ อันนี้อะไรอ่ะพี่จิตร
สามวัง
สามวังนะคะ เอฟ ซี เออป้าแมวว่าขายไปในนามลูกไม้สีชมพูบ้างอะไรมันชื่อสามวังเหรอโอ้จะต้องไปบอกป้าเขียวก่อนเท่าไหร่จ๊ะสามวัง
จ้า สามวังนี้ร้อยหนึ่งจ้าสามวัง
ร้อยหนึ่งนะคะร้อยหนึ่งนะพี่นะป้าแมวป้าแมวชอบขายกระดูกใบสีส้มอะไรประมาณนี้ป้าแมวจะพูดแบบนี้เลยพี่จิตรอืมสามวังนะคะ
จ้า
เอฟ ซี โอ้ยสวยมากนะคะสามวังเนี่ย แล้วมาต้นนี้จ้ะอะไรเนี่ย
ตุ๊กแก
โอ้ตุ๊กแกตุ๊กแกก้านดำใช่ไหม
ร้อยหนึ่งจ้า การดำ
ก้านดำร้อยหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ร้อยหนึ่งจ้ะ
เลี้ยงนอกตู้
อืม
มันเลย
ค่ะมาด้านนี้นะคะ เอาพรมพี่มาไออับสรก่อนจ้ะเท่าไหร่จ้ะอับสร
ร้อยห้าสิบจ้า
ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ป้ายทุกใบเลยนะคะนี่นะหลอดใหม่ก็มาแดงแบบนี้แล้วนะคะร้อยห้าสิบบาทพิจิตรจัดส่งวันจันทร์นะคะ เอฟ ซี จัดส่งวันจันทร์จ้ะ อ้าวต่อมาพรหมพิมานค่ะ
ร้อยห้าสิบจ้า
ร้อยห้าสิบบาทนะคะร้อยห้าสิบบาท เอาไว้ก่อน
ไปไหน
อันนี้นำโชคนำโชคป้ายแบบนี้เลยนี่นะคะ เอฟ ซี นำโชคป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะกระดูกใบสวยชัดเจนเท่าไหร่เอ่ย
สองร้อยจ้า
สองร้อยบาทนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าอะไรเนี่ยสวยจัง
นางเรไร
นางเลไลเนี่ยโอ้ยสวยจังเลยเนาะนางเลไลเนี่ยหายากนะคะเท่าไหร่จ๊ะ
จ้า ร้อยห้าสิบจ้า
ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบบาทนะคะนางเลไลนะคะ แล้วมาต้นนี้จ้ะ
รวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้าจ้ะ เท่าไหร่
ร้อยร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเนาะ
จ้า
ต้นนี้ล่ะ
บัวสวรรค์ค่ะ
บัวสวรรค์จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
สองร้อย
สองร้อยบาทนะคะนี่นะคะป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วต้นนี้ล่ะจ๊ะใบกลมนี่ล่ะ
เมืองเชียงใหม่
จัง เมืองเชียงใหม่ค่ะเท่าไหร่จ๊ะ
แปดสิบบาทจ้ะ
แปดสิบบาทนะคะชายชนมีอยู่สองต้นจ้ะ
มีหลายกระถางออกมาสองต้น
ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะชายชนนะป้าแมวขายให้เลยนะหนึ่งร้อยบาท
จ้าอันนั้นเงินแสน
อันนี้เงินแสนนะคะเงินแสนนะมีอยู่สองใบหนึ่งหลอดแต่ว่าต้นใหญ่แข็งแรงนะคะเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยหนึ่งจ้า
หนึ่งร้อยบาทนะคะโอ้โหตัวนี้ล่ะ
อันนั้นทรัพย์เศรษฐี
ทรัพย์เศรษฐีเหลือสวยมากนะเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยหนึ่งจ้า
หนึ่งร้อยบาทจ้ะต้นนี้จ้ะ
อันนั้น เรือวาสุกรี
วาสุกีเนาะ
จ้า
เท่าไหร่เอ่ย
ร้อยจ้า
หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี โอ้โหวันนี้ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะแล้วแข็งแรงด้วยนะคะเลี้ยงนอกตู้อ่ะมาต้นนี้จ้ะ
นางวารี
นาลีบ
เออนารี
นาลีบุรพา นาลีบุรพา
ร้อยจ้า
หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ต้นนี้ล่ะสวยจังเลย โอ้โห
ชื่ออะไรหนูจำชื่อไม่ได้กัน
มันเป็นบอนใบไผ่เนี่ย เอฟ ซี สวยมากค่ะ สวยมาก เท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะคะ โอ้โห ถ้าได้ต้นนี้ไปนะสุดยอดเลย เอฟ ซี ป้าแมวบอกก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกระดูกใบอ่ะเส้นเขาจะเห็นเขียวๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปอีกกว่านี้นะ สีเขาจะป้าย โอ้โห ป้าแมวอยากเรียกอันนั้นจังเลย อะไรเนี่ย สวยมาก อ้าว มาตอนนี้ค่ะ
อันนั้นใช่สีเบญจรงค์ไหม
ใช่ใช่สีเบญจรงค์จ้ะ เท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยหนึ่งจ้าอันนั้น
ร้อยหนึ่งนะคะ สีเบญจรงค์หนึ่งร้อยบาท อ่าต้นนี้จ้า
วิชุดสุชดาค่ะ
จ้าเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งจ้านางสุชดา
หนึ่ง นางสุชดาหนึ่งร้อยบาท แล้วต้นนี้ละจ๊ะ
อันนี้วังทองค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งร้อยจ้า
หนึ่งร้อยบาทนะคะ วังทองนะเอามาต้นนี้จ้ะ
มี ชื่ออะไรเนาะ
มีชื่อไหม
มีมีหนูใส่ถาดไหนไหมเนาะเดี๋ยวทำไมสีวะจำไม่ได้
เอาหาชื่อก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวป้าแมวพามาดูต้นนี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ต้นนี้เป็นชินนะบัญชร กัดหน้าชมพูมาแบบนี้เลยนะคะ มีสองกระถางเท่าไหร่เอ่ย
ไหนเนาะ
พิจิตร
กระถางละร้อยห้าสิบจ้า
ชินนะบัญชรกระถางละร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวต้นนี้ เอฟ ซี ถ้าจะ F พิจิตรเขามีชื่อให้นะคะ ชื่ออะไรเอ่ย
ใช่ต้นเดียวกันไหมเนี่ย
ชื่ออะไร สิริโชคเหรอ
ใช่ใช่มันต้นเดียวกันไหมพี่แมว
อืมน่าจะใช่มั้งสิริโชคเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี สิริโชคหนึ่งร้อยบาทจ้ะ อ้าวมาด้านนี้จ้ะนกสดายุ เท่าไหร่เอ่ย
ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี นกสดายุนะคะ กัดสีสวยมากนะคะหนึ่งร้อยบาทเนาะอะไรชื่ออะไรอ่ะสิ
นี่ เพชรนำโชค
ฮะ
ตัวนี้ชื่อเพชรนำโชค
อ๋อเพชรนำโชคอ๋อ
ไม่ใช่อันนี้สิริโชค
ขอทานโทษนะคะ ตัวนี้คือชื่อเพชรนำโชคเนาะเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยจ้า
หนึ่งร้อยบาท ตัวนี้
นั้นสิริโชคไปตีกัน
สิริโชคหนึ่งร้อยบาทเท่ากัน
ค่ะ
ไก่เศรษฐีจ้ะ
หนึ่งร้อยจ้า
ต้นนี้
ลาหูอมจันทร์ค่ะ
อ๋อเท่าไหร่จ้าลาหูอมจันทร์
ร้อยเดียวค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ ได้เห็นต้นแม่ไปแล้วนะ เศรษฐีสุพรรณจ้ะ
หนึ่งร้อยจ้า
หนึ่งร้อยบาท
สาวาริน
สาวาลิน เท่าไหร่
หนึ่งหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี เอาต้นนี้เอาต้นนี้ออกมาแล้วอ่ะชื่อนี้ชื่อนี้
เนี่ยนะ
สบายนางฟ้าไหมต้นเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นสมัยนางฟ้าหนึ่งร้อยจ้า
เท่าไหร่จ๊ะ หนึ่งร้อยบาทเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นสิริโชคเหมือนกัน
อืมแล้วอันนี้ล่ะ
ม่วง
เท่าไหร่
หนึ่งร้อยค่ะม่วงจลาชดวง
ริมขอบฟ้าด่างนะคะ เท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งร้อยเหมือนกันค่ะ
หนึ่งร้อยบาทเนาะแล้วต้นนี้อ่ะโอ้โหบอนกาบสวยจังเลย
จำชื่อไม่ได้อ่ะ
นี่มันมีชื่อข้างกระถางอะดูสิ
ใช่เหรอ
เออเห็นมีฝั่งนู้นอะชื่ออะไรอะ
ไม่มี
เอ๊ะกาบตัวนี้ชื่ออะไรเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาชื่อก่อนเท่าไหร่
หนึ่งร้อยเหมือนกันค่ะเนี่ยสวย
หนึ่งร้อยบาทนะคะบอนกาบหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
จำไม่ได้
ชื่ออะไรเอ่ย
เทพหลงฤดูค่ะ
อันไหนยกให้ดูซิว่าป้าแมวว่าสวยนะเทพหลงฤดูเนาะนี่นะคะเทพหลงฤดูนะคะ เอฟ ซี สวยๆแบบนี้เลยนะนี่นะคะพิจิตรตั้งลงตั้งขึ้นเออนี่
บอร์ดใหม่ก็มาแล้วจ้ะ
สวยๆนะคะต้นใหญ่แข็งแรงค่ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ เป็นโพแก้วนะคะ เอฟ ซี เท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ โพแก้วนะคะ เอาต้นนี้จ้าโอ้ยด่างสวยเลย ชื่ออะไรนี่มันมีชื่อเนี่ยป้าแมวมองไม่เห็นอ่านสิ
พิงแคนดี้
พิง พิงแคนดี้
จ้ะ
อ่าเท่าไหร่จ๊ะหนึ่งร้อยบาทขายไปเลย
จ้า
หนึ่งร้อยบาท ต้นนี้เป็นนายดอกรักค่ะ เอฟ ซี ป้าแมวจำได้นะคะนายดอกรักนะคะเวลาเขากัดสีไปเขาจะสวยมากนะคะ ในกระถางเนี่ยมีสองต้นนะจ๊ะเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี นายดอกรักนะคะเขากัดสีไปเขาจะสวยมากนะคะโอ้โหคุ้มเนาะ
อันนี้อันนี้มัน
มีมีอยู่กระถางเดียวเหรอมีสองต้นนะคะเนี่ยนะ
จ้ากระถางเดียว
ในกระถางมีสองต้นนะคะนายดอกรักเนี่ยโตไปเขาจะกัดสีสวยมาก เอฟ ซี ลองเข้าไป search เพิ่มไปในดู Google กันได้นะคะนายดอกรักเป็นบอนเก่านะจ๊ะ โอ้ยเดี๋ยวป้าแม่จะไล่ไปทีละตัวอุ้ยมีทั้งบอนเก่า สวยๆทั้งนั้นเลย เอาต้นนี้ก่อนจ้ะนี่ เป็นลูกไม้นะคะ ต้นนี้นะกระถางนี้เป็นสองต้นจ้ะเท่าไหร่จ๊ะ เป็นบอนใบพัดลูกไม้ใบพัดเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่ก็ขายได้ <laughs> ขายเท่าไหร่ล่ะเจ็ดสิบ
เอางั้นก็ได้
เจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เจ็ดสิบบาทนะคะ อย่าลืมนะคะค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะกี่กระถางก็ได้จ้ะขอแบบโอนนะคะ พี่จิตรยังไม่ไปทำปลายทางเลยนี่นะคะ เท่าไหร่เอ่ยพี่จิตร บอนกาบ
เจ็ดสิบเท่ากันนะจ๊ะ
เจ็ดสิบทุกกระถางเลยเนาะ
จ้า
นี่นะคะ เอฟ ซี เขาจะกัดสีสวยมากนะคะบอนกาบนะคะเจ็ดสิบนะคะ เอฟ ซี อย่างนี้เขาก็มีสองต้นนะคะนี่นะสวยมากนะคะ นี่จ้ะอันนี้ก็มีสองต้นนะคะกระถางนี้มีสองต้น เอฟ ซี สามารถโทรวิดีโอคอลคุยกับพี่จิตรได้นะคะนี่นะ นี่นะคะสองต้นจ้ะ โอ้แล้วก็มีลูกไม้ใบกลมค่ะนี่ เท่าไหร่เอ่ยพี่จิตร
อันนั้น ขอ
เท่าไหร่จ๊ะ เท่าไหร่
แปดสิบก็แล้วกันค่ะ
แปดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี แปดสิบบาทนะคะมีสองต้นนะเดี๋ยวพี่จิตรก็เอาเข้าไปอบก่อนเนาะเนี่ยเนาะเขาจะได้สวยๆ
มีสองต้น จ้า
เอาไปอบไปให้ เอฟ ซี ก่อนนี่นะคะเพราะมันอยู่กลางนี่ไปกลางแดด อ่า มาด้านนี้ค่ะรัตนสินค่ะ
ไม่ไม่ใช่
มันไหม้มันไหม้เท่าไหร่จ๊ะ
เอา ต้นนั้นเอาแค่เจ็ดสิบบาทก็ได้แมว
เจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วอะไรต้นนี้มันมีมันมีด้วยนี่มีหางมาด้วยต้นหนึ่ง
มันมันมีหลายต้นนะ น่าจะเป็นพิษโลกกับลูกไม้
พิษณุโลกกับลูกไม้เท่าไหร่จ๊ะ
แค่ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ห้าสิบบาทเนาะอันนี้ล่ะ
หนูจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะใช่ใช่หนูก็จำชื่อไม่ได้นะ
ไทยนิยมไหม ห้าห้าสิบบาทนะขายไปเลยนะ
จ้าจ้า
ห้าสิบบาทแล้วต้นนี้ล่ะจ๊ะ
อันนั้นน่าจะเป็น คล้ายๆวังทองเขาเรียกอะไรนะ มีชื่อไหม
ไม่ชื่อ
วนอุทยาน
วนอุทยานเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้ร้อยหนึ่งจ้ะ
หนึ่งร้อยบาท ต้นนี้ล่ะ
คุ้มทรัพย์
คุ้มทรัพย์เท่าไหร่จ๊ะ เจ็ดสิบ
จ้ะ
อ่าเจ็ดสิบบาท แล้วต้นนี้ล่ะจ๊ะ
พญาเสือดำ
พญาเสือดำเท่าไหร่เอ่ย
ห้าสิบบาทไป
พญาเสือดำห้าสิบบาทนะคะต้นนี้ล่ะสวยจัง
เขาชื่ออะไรนะเนี่ยจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว
ไม่เป็นไรขายเท่าไหร่เอ่ย
ขายอันนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะรัตนสินเจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ ค่ะมาด้านนี้จ้าอะไรเอ่ย
กุมภกันค่ะ
เท่าไหร่จ้ากุมภกัน
เจ็ดสิบค่ะ
ไซส์นี้ไซส์ดูสิคะใบใหญ่ๆเจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะไป
มีหัวแล้ว
หัวเบ้อเร่อเลยเนาะ อันนี้อะไรกุมภกันเหรอไม่ใช่
ไม่ไม่อันนั้น
ดาบฟ้าฟื้นนะเนี้ย
ใช่เหรอหนูไม่
เฮ้ยไม่ใช่เหมือนเหมือนง้าวกวนอูอะ
ใช่หนูก็ว่าเงานะแต่ไม่รู้มันอันนี้หรือเปล่ามันก้านดำ
อืม แต่ เอฟ ซี รู้ก็คอมเมนต์มาบอกว่าแมวนะคะเท่าไหร่ต้นนี้
อันนี้ก็เจ็ดสิบเท่ากันนี่แหละค่ะ
เจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี สองใบหนึ่งหลอดนะคะ มาต้นนี้หนุมานออกศึกขัดสมาธิ
ใช่จ้ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้เอาแปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทจ้ะ ต่อมากระถางนี้ค่ะมี อันนี้ไม่ไม่นารายณ์เรืองภพหรืออะไรไม่แน่ใจนะคะคู่กับ
กวนอิม
กวนอิมเท่าไหร่เอ่ย
เจ็ดสิบค่ะเนี่ย
เอฟ ซี ต้องบอกว่านารายณ์เรืองภพคู่กับกวนอิมนะคะพี่จิตรจะได้เข้าใจเนาะเจ็ดสิบบาทจ้ะ
มีหน่อแล้วด้วย
แล้วก็เพชรพันล้านกัดสีสวยๆแบบนี้เท่าไหร่จ๊ะ
เดี๋ยวเอาเอา
ห้าสิบบาทอ่ะป้าแมวขายให้ห้าสิบบาทนะคะหงสุวรรณก็ห้าสิบบาทนะคะป้าแมวขายให้นะนางวาลีเท่าไหร่จ๊ะ
จ้าจ้าอ่ะ จ้า ก็ห้าสิบบาทนะคะ
ห้าสิบบาทเนาะหนุมานจองถนนก็ห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี อ่ะป้าแมวขายให้เลยนะคะห้าสิบบาทแล้วต้นนี้อะไรเอ่ย
จ้า อันนี้ น้ำเมืองนนท์
น่ะน้ำเมืองนนท์เท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบจ้ะอันเนี้ย
ค่ะน้ำเมืองนนท์ห้าสิบบาท
ไปเลย
เอฟ ซี รีบมานะ
<laughs> รีบไปเลย
<laughs> นางรากสดจ้า
อันนี้ก็ห้าสิบค่ะ
นางรากสดก็ห้าสิบบาทนะคะอ่ะ
มันแผง
ค่ะพันอะไรเท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดสิบจ้ะพระนารายณ์
พันอะไรเจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เจ็ดสิบบาท จ้านี่เป็นพญาพันวังนะคะเท่าไหร่เอ่ย
เอาเจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทนี่นะคะเพชรพันล้านจะเริ่มกัดสีแบบนี้นะคะห้าสิบบาทเนาะอันนี้อะไรเอ่ยเนี่ย ใช้
นางไหม
โอ้โหสวยจังไม่ใช่พระศรีสวภาหรือตัวนี้
หนูหนูไม่รู้แต่หนูได้มาในนามนางไหมก็เลยบอกนางไหม
น่าจะเป็นพระศรีสวภานะคะตัวนี้นะคู่กับกวนอิมนะจ๊ะเท่าไหร่เอ่ย
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ดูสิใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะอันนี้นางไหมเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี มาด้านนี้จ้ะ
อ่าแต่ละแม่
แต่ละแม่เท่าไหร่จ๊ะ
เอาห้าสิบ
ห้าสิบบาทอันนี้ลูกไม้คู่กับกวนอิมจ้ะ เจ็ดสิบบาทอ่ะป้าแมวขายให้เจ็ดสิบบาท
จ้ะ
อันนี้นกสดายุไปแล้วเนาะจองถนนไปแล้ว
จ้าจ้าไปแล้ว เดี๋ยวลูกไม้ลูกไม้มาทางนี้ก็ได้นะพี่แมวเนี่ย
ไหนลูกไม้อยู่ตรงไหนไหนไปดูลูกไม้
พญาเสือดำต้นนั้นใช่ไหมหนูบอกห้าสิบบาท
พญาเสือดำเขามีสองต้นนะคะนี่อีกต้นหนึ่งนะ เอฟ ซี ถ้าชอบนะคะ นะป้าแมวพาชมนะคะไอ้พริกเกลือเท่าไหร่พี่จิตร พริกกับเกลือ ห้าสิบบาทห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี แล้วก็มีกรุงไกเซอร์ คู่กับลูกไม้เอาไปห้าสิบบาทนะคะมันคู่กับลูกไม้นะถ้ากับต้นละยี่สิบห้าบาท นี่นะคะเพชรพันล้านเขาจะกัดสีมาแบบนี้แล้วนะ มีกระถางละต้นนะคะ ห้าสิบบาททุกต้นนะคะหนุมานจอมถนนก็ห้าสิบบาทจ้ะ
อันนี้ลำพูน
จังหวัดลำพูนเท่าไหร่เอ่ย
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทแล้วอะไรนั้น
อันนี้สีปาด
สีปาดบอกไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะอันนั้นมันไซส์ใหญ่
แล้วนั่นน่ะ นักเมืองนนท์ใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้ก็ห้าสิบบาทเหมือนกัน
ห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะห้าสิบบาทเนาะอันนี้ล่ะโอ้ย
ค่ะ อันนี้สุดปรารถนา
สุดปรารถนาไซส์แม่พันธุ์เลยเท่าไหร่เนี่ย
อืม อันนี้กระถางเล็ก
อืม
เท่าไหร่พี่แมวร้อยไหม
ร้อยหนึ่งนะคะไซส์แม่พันธุ์นะอันนี้เป็นลูกไม้หรืออะไรอ่ะ
นั่นแหละสุดปรารถนาหนูได้มาในนามนั้นใช่
เนี่ยนะ โอ้มันแผงหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันหนูก็ยังว่าแต่ว่าอันนี้มันเป็นสีนี้แต่ทำไมนี้เป็นสีนี้
อืม อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้พี่จิตร
เหรอ
อืมเท่าไหร่เนี่ย อุ้ยใหญ่มากใหญ่มาก
ใหญ่
โอ้โหใหญ่มาก
<laughs> มันจะได้หัวแล้ว
เอาแปดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี โอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเลยนะมีสองกระถางนะคะแปดสิบบาทเนาะนั่นลูกไม้ตรงนี้ล่ะ
ห้าสิบจ้ะ
ห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ลูกไม้กระถางละห้าสิบบาทนะจ๊ะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะห้าสิบบาทจ้ะ อ้าวมาไก่สุกสงวนค่ะถ้าเวลาห่อได้ต้องห่อตุ้มนะคะไม่ไม่
ของ ของยายนี่ปล่อยไหม
ไม่ใส่ทั้งกระถางเนาะ
พี่แมว อันนี้ของยายไว้
อ๋อยายยังไม่ขายเนาะ
เอาไว้พัน
ค่ะนี่นพเก้านะคะป้ายด่างสวยๆแบบนี้เลยเนาะนี่นะคะไซส์ใหญ่เลยแม่พันธุ์เท่าไหร่เนี่ยพี่จิตร
ไซส์ใหญ่ ร้อยห้าสิบจ้ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบบาทแล้วตัวนี้องคุลิมาน
เออองคุลิมานี่ร้อยนึงจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทอันนี้ทิพวารีเนาะ
ใช่ค่ะ
จากทิพวารีนะคะ อันนี้พิษณุโลกเท่าไหร่จ๊ะ
ไม่อันนี้น่าจะเป็นสุรเสนไหม
หืม หืม
หนูไม่มั่นใจอ่ะพี่แมว
เออเอาอะไรอะไรก็ได้เอาบอกไป
ร้อยหนึ่งจ้ะ
แล้ว ร้อยหนึ่งเนาะอันนี้อันนี้ล่ะ
จ้ะ
กิรินี
อันนั้นเอาไว้แม่พัน
ไว้แม่พัน
ปล่อยไปต้นนึง
เออ เอาได้ได้ไว้ต้น
<laughs> นพเก้าก็ปล่อยนะอันนี้เท้าหีรันเนี่ย
นี่นะคะนพเก้าพิจิตรก็มีนะคะอยู่ด้านด้านในเนี่ยค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะไซส์แม่พันธุ์เลยนะ เอฟ ซี ไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะวิดีโอคอลมาดูกับพิจิตรได้นะคะ เอฟ ซี อันนี้พิจิตรไม่เคยได้ขายไม้เลยนะนี่นะป้าแมวก็พามาชมนะคะชอบต้นไหน โทรหาพิจิตรได้นะคะนี่นะคะ ไซส์ใหญ่ๆสวยๆเลยเนาะ นี่นะคะพระโมคคัลลาก็มีนะคะพระโมคคัลลานะเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยหนึ่งจ้า
หนึ่งร้อยบาทนะคะพระโมคคัลลานะคะแล้วด้านในนู้นเป็นอะไร
ลูกไม้
ลูกไม้เนาะ
จ้ามีลูกไม้กับพรหมพิมาน
ค่ะ อืม ค่ะเดี๋ยว เอฟ ซี ก็โทรหาพี่จิตรนะคะ
เอ๊ะหนูตั้งไว้
ป้าแมวก็ชอบบอนกาบของพี่จิตรนะคะสวยนะคะสวยทุกต้นทุกกระถางนะคะ เอฟ ซี บางกระถางก็มีสองต้นเนาะนี่นะคะ ชอบในดอกรักด้วยนะคะนี่นะ โอ้ยอันนี้ก็ยิ่งสวยนางเลไลเขาก็สวยมากนะคะ เอฟ ซี อับสรสวรรค์ก็สวยค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกระบอนสีสวยๆบ้านพิจิตรนะคะดารานพรัตน์ก็สวยเนาะเรนูก็ด่างสองต้นนะคะค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีจ้า